สวัสดีครับจากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีครับวันนี้มาแนะนำ Ford Ranger ที หก
Uh, uh, yeah, yeah. I don't think y'all heard of murder, murder. I don't think y'all heard of murder, murder.
Tell me what's the secret I'm missing, then I'ma come and get it. I'ma be in the middle where I love to be. So all my thugs, if you feel like I feel it, want a piece of the pretty pie, stick out your tongue and say I.
Who got that? Flow for the two stacks. Hoes just trying to know how I do that. Ones on my feet with the hat to the back. Find me on the block with the blow with the crack for the money I'm up. Spit the game and don't quit. Some of y'all hoes ain't never seen bricks. Some of y'all hoes ain't never worked the tip. Most of y'all hoes is out for the script. I'ma spit that game. Loud, we all trying to ball, so the shit gotta change. My niggas taking hits to the brain, and I'm still living while you keep on giving me the pain. Maybe it's the strain of cocaine in hell. Ain't no rocks, nigga, ain't no sale. Ain't no money for niggas to post bail. What you gonna do, nigga? I can't tell shit. Now what's the secret I'm missing? Motherfucker, I'ma come and get it. I'ma be in the middle of the shower.
Ford Ranger ที หก ตัวเก่านะครับเอามาแปลง custom Raptor เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ขนาด Full Size นะครับผมนี่ครับขอแนะนำครับนี่ครับนี่คือสีเทา Raptor นะครับ อ่ารายละเอียดชิ้นงานนี่ครับลูกค้าเอารถแบบสภาพเดิมๆมาปรับโฉมแต่งบอกเลยว่าคันนี้ของแต่งเพียบนะฮะให้ดูโฉมนอกก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปไล่ดูโฉมภายในนะ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของเรานี่จะมีหลากหลายเนาะจะมีปี สองพันยี่สิบ ก็คือโฉมนี้แล้วก็โฉมใหม่ล่าสุดนะครับก็เป็นโฉม full size นะฮะนี่หลักๆเลยเราเป็นกันชนเหล็กนะ กันชนเหล็กเลยกันชนเหล็กเลยนะครับผมแล้วก็ไฟหน้า วี แลน แอล อี ดี ฝากระโปรง composite ครับระบายอากาศใช้งานได้จริงขนาดสเกลหนึ่งต่อหนึ่งใช้งานได้จริงนะครับผมอ่านะครับแล้วก็แก้มครับแก้มก็เป็นตัวที่เราสร้างและผลิตขึ้นมานะครับผมอ่ะนี่ฮะเดี๋ยวอธิบายก่อนนี่คือล้อขนาดขอบ ยี่สิบลบสี่สิบสี่ ยางอาริโวนะครับผมแล้วก็ มีเบรกด้วยครับของ เอ พี นะครับปั๊มหก pot นะครับผมแล้วก็บวกกับจานสามร้อยแปดสิบแล้วก็บวกกับช่วงล่างไอรอนแมนแล้วก็ปีกนกของค่ายซันนะครับผมบันไดข้าง e-board นี่ฮะบันไดข้างอัจฉริยะนะฮะ ปึ๊บเข้าไปอ่ากระจกมองข้างของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผมอ่ะแล้วก็บาร์ของ Hammer นะฮะอ่ะมีนี่ด้วยครับ roller lift ไฟฟ้า อ่า roller lift ไฟฟ้าของค่าย Hammer นะฮะ อ่ะ ฝาปิดท้ายก็มีตัวโช้คผ่อนแรง ชุบนี่อ่า มีกล้องด้านท้ายกันชนท้ายของ Hamer ชุดท่อคู่นะครับผมสแตนเลสนะครับเดินตั้งแต่ header ออกมาเลยครับผมอ่ะภายในฮะนี่ครับ นี่ภายในครับก็ใส่เบาะ Raptor เป็นเบาะตัวแปลงนะครับผมนะครับอ่าแล้วก็มีจอ Android นะครับผม อ่าเป็นเบาะแปลงทั้งหน้าและท้ายเลยฮะแล้วก็ผสมผสานกับจอ Android นะครับแล้วจอ Android เนี่ยก็มีชุดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานี่ครับอีกหนึ่งชุดนะฮะก็คือกล้องจะมีสี่ตัวนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับผมผมบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มของแต่งเพียบนะฮะอ่ะนี่ฮะรายละเอียดงานที่เราก็จะมีหลากหลายครับอยู่ว่าอยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการโฉมแบบไหนเราก็จะมีแปลงเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุด Raptor เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สองพันยี่สิบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวย่อไซส์นะครับผม รวมถึง Raptor วี หก รวมถึงแปลงเป็น Next Gen และก็แปลง Everest เป็น Next Gen รวมถึงงาน Everest เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ด้วยนะครับ ก็คืองานเราก็จะมีหลากหลายหลายสไตล์พูดง่ายๆคือหล่อไม่ซ้ำไม่จำเจนะฮะอ่ะขอฝากไว้ด้วยฮะกับงานแปลง Custom Raptor เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะครับผมงานแปลง Ford ต้องนึกถึง Shana E-sport ชลบุรีเท่านั้นนะครับโอเค bye พอแล้วเดี๋ยวรอลูกค้ามาเอาอ่ะขอฝากไว้ด้วยนะนี่นะจากรถบ้านๆนะครับ นี่นี่แต่งได้ขนาดนี้ขับต่อใช้งานได้อีกนานอ่ะพอแล้วแดดร้อน bye